เรียนท่านคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการประมงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่าน ดิฉันนางสาวกาญจนา อภินันท์อวยพร นักวิชาการประมงปฏิบัติการ สังกัดศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์ ขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่องการผลิตหอยตะโกมกรามขาวตัวเดี่ยว โดยใช้วัสดุล่อต่างชนิดกัน โดยมีนางสาวสุนิตาเลี่ยมใหม่เป็นผู้ร่วมวิจัย ความสำคัญและที่มา หอยตะโกมกรามขาวเป็นหอยนางรมขนาดใหญ่ เป็นหนึ่งในอาหารทะเลที่มีรสชาติดี มีปริมาณเนื้อมาก นิยมรับประทานแบบสดหรือนำไปปรุงให้สุก หอยตะโกมกรามขาวที่มีชื่อเสียงที่สุดคือหอยนางรมสุราษฎร์ธานี เกษตรกรนิยมเลี้ยงเนื่องจากขายได้ราคาดี ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์ ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์หอยตะโกมกรามขาวครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ และดำเนินการพัฒนาเทคนิคต่างๆอย่างต่อเนื่อง แต่ยังพบปัญหาผลผลิตลูกพันธุ์หอยไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร เพราะในปัจจุบันบางฤดูกาลลูกพันธุ์หอยจากธรรมชาติลดน้อยลง เกษตรกรจึงจำเป็นต้องใช้ลูกพันธุ์หอยจากโรงเพาะฟักมากขึ้น สำหรับปัญหาการผลิตลูกพันธุ์หอยในโรงเพาะฟักพบว่า ในช่วงลูกหอยเข้าสู่ระยะเมตามอร์ฟอซิสที่เปลี่ยนการดำรงชีวิตจากระยะว่ายน้ำมาลงเกาะกับวัสดุล่อ ยังมีอัตราการลงเกาะต่ำ สาเหตุหนึ่งอาจเกิดจากชนิดวัสดุล่อที่ไม่เหมาะสมในการลงเกาะของลูกหอย จากการจากการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ การเลือกวัสดุล่อของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง รวมทั้งหอยตะโกมกรามขาว จะสัมพันธ์กับปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก เช่น พันธุกรรม อายุ แรงอุทกศาสตร์ แหล่งของสารอาหาร และลักษณะทางกายภาพและทางเคมีของวัสดุล่อ เช่น พื้นผิวสัมผัส สารจากพ่อแม่พันธุ์ที่ปล่อยทิ้งไว้บนวัสดุ และไมโครไบออไบโอฟิล์มที่สร้างขึ้นที่สร้างขึ้นเพื่อผิววัสดุนะคะ ในการศึกษาครั้งนี้ จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อทราบชนิดของวัสดุล่อ และการสร้างไบโอฟิล์มที่เหมาะสมต่ออัตราการลงเกาะของลูกหอยตะโกมกรามขาว วิธีดำเนินการศึกษานะคะ วางแผนการศึกษาแบบ factorial ชนิดสองปัจจัยในแผนแบบสุ่มสมบูรณ์ ปัจจัยที่หนึ่งนะคะ ชนิดวัสดุล่อมีสองชนิดก็คือแผ่น พี วี ซี ซึ่งเป็นตัวแทนของแบบผิวเรียบนะคะ สองก็คือเปลือกหอย ซึ่งเป็นตัวแทนแบบผิวหยาบค่ะ ปัจจัยที่สองก็คือการสร้างไบโอฟิล์มจะมีสี่แบบนะคะ โดยแบบที่หนึ่งก็คือจะแช่ในน้ำทะเล สองนะคะ แช่ในน้ำเนื้อเยื่อของสัตว์ สามแช่ในน้ำจุลินทรีย์ สี่จะแช่ในน้ำไดอะตอมค่ะ ชุดการทดลองนะคะจะแบ่งเป็นแปดชุดการทดลอง โดยชุดการทดลองจะมีการทดลองชุดละสามครั้งนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นการเตรียมลูกหอยตะโกมกรามขาวระยะ petipelliger นะคะ โดยจะทำการรวบรวมพ่อแม่พันธุ์หอยตะโกมกรามขาวจากธรรมชาติ โดยใช้พ่อแม่พันธุ์จากแหล่งพันธุ์อ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขนาดความยาวเปลือกมากกว่า สิบเซนติเมตร หลังจากนั้นนะคะนำมากระตุ้นให้ปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ด้วยวิธีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ เมื่อพ่อแม่พันธุ์หอยตะโกมกรามขาวปล่อยไข่และน้ำเชื้อออกมานะคะ จะทำการเก็บรวบรวมไข่และน้ำเชื้อนำมาผสมกันในอัตราส่วนของไข่และน้ำเชื้อเท่ากับหนึ่งต่อห้า แล้วนำไข่ลงถังฟักโดยใช้ความหนาแน่น ห้า ฟองต่อมิลลิลิตร เมื่อไข่พัฒนาเข้าสู่ระยะ D shape เปลี่ยนถ่ายน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนำลูกหอยระยะ D shape มาอนุบาลในถังโดยใช้ความหนาแน่น สาม ตัวต่อมิลลิลิตร ให้แปลงต้นพืชชนิดไอโซไคซิสเกเปนาและคีโตโซลอสความหนาแน่น หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เซลล์ต่อมิลลิลิตร วันละ สอง มื้อ เช้าเย็นนะคะ เมื่ออนุบาลลูกหอยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ วัน จะพบว่าลูกหอยเข้าสู่ระยะ petipelliger ทำการคัดขนาดด้วยตะแกรงกรองขนาดช่องตา สองร้อยห้าสิบ ไมโครเมตร นำไปใช้สำหรับการทดลองต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นการเตรียมวัสดุล่อและการสร้างไบโอฟิล์ม โดยวัสดุล่อแบ่งเป็นสองชนิดคือ แผ่น พี วี ซี จะตัดเป็นชิ้นวงกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ด เซนติเมตร จำนวน สิบสอง แผ่น และเปลือกหอยชนิด Crassostrea belcheri ก็คือหอยตะโกมกรามขาวนั่นค่ะนำมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำจืด จากนั้นตากแดดให้แห้ง แล้วก็นำมาบดให้ละเอียดด้วยครกจากนั้นเราก็นำไปกรองด้วยตะแกรงกรองขนาดช่องตา ห้าร้อย ไมโครเมตร แต่ให้ค้างอยู่บนตะแกรงกรองขนาดช่องตา สองร้อยห้าสิบ ไมโครเมตร เพื่อให้ได้เปลือกหอยป่นที่มีขนาด สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ไมโครเมตรนะคะ จากนั้นนำเปลือกหอยมาชั่งน้ำหนักสองกรัมจำนวน สิบสอง ก่อนที่เราจะมาสร้างไบโอฟิล์มนะคะ เราต้องเตรียมจานเพาะเชื้อก่อนนะคะก็โดยจานเพาะเชื้อที่เราใช้นะคะ จะเป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง สิบ มิลลิเมตรนะคะจำนวน ยี่สิบเจ็ด จาน เราจะนำแผ่น พี วี ซี ที่เราตัดไว้เป็นแผ่นวงกลมนะคะ มาใส่ในแต่ละชุดการทดลองนะคะ ส่วนในส่วนของเปลือกหอยที่เราทำการป่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เกลี่ยลงบนแผ่น ให้เป็นแผ่น ในจานเพาะเชื้อนะคะ น้ำสำหรับแช่เพื่อสร้างไบโอฟิล์มนะคะ โดยหนึ่งก็คือการเตรียมน้ำทะเลนะคะ เราจะใช้น้ำทะเลดิบไม่ผ่านการกรองและผ่านการฆ่าเชื้อใดๆนะคะ สองนะคะ เตรียมน้ำจากเนื้อเยื่อหอยสกัด โดยเราดัดแปลงจากวิธีของเดวกี้แอนด์อลินะคะ โดยใช้เนื้อหอยตะโกมกรามขาวจำนวน ห้า ตัว ตัดให้ละเอียดและเติมน้ำกลั่นปรับปริมาตรให้ได้ ห้าร้อย มิลลิลิตร แช่ไว้ในตู้เย็นอุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียสเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง นำน้ำส่วนที่อยู่ด้านบนปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร มาปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ปริมาตร ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ สามนะคะเราจะเตรียมค่ะเตรียมน้ำจุลินทรีย์นะคะโดยใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ปมหนึ่งของกรมประมงนะคะโดยใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ห้ากรัมน้ำสะอาดหนึ่งลิตรอาหารกุ้งทะเลบดละเอียดสิบกรัมน้ำตาลทรายแดงยี่สิบกรัมนะคะนำมาผสมรวมกัน จากนั้นนะคะเป่าอากาศเบาๆแล้วก็ทิ้งไว้สามสิบหกชั่วโมงก่อนนำมาใช้ค่ะ สี่นะคะเป็นการเตรียมไดอะตอมชนิดแอมโฟรานะคะโดยเราจะเลี้ยงไดอะตอมในระดับห้องปฏิบัติการโดยใช้น้ำทะเลปริมาตรเก้าร้อยมิลลิลิตรผ่านการกรองด้วยถุงกรองขนาดหนึ่งไมโครเมตรปรับระดับความเค็มของน้ำให้ได้ยี่สิบห้าส่วนส่วนในพันหลังจากนั้นเราไปขึ้นฆ่าเชื้อด้วยหม้อนึ่งความดันที่ระดับความดันสิบห้าปอนด์ต่อตารางนิ้วเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะทิ้งน้ำให้เย็นแล้วก็ผสมสูตรอาหารลงไปนะคะโดยใช้ของสูตรอาหารของคอนเวย์นะคะปริมาตรหนึ่งมิลลิลิตรและโซเดียมซิลิเกตปริมาตรหนึ่งมิลลิลิตรจากนั้นก็เติมหัวเชื้อแอมโฟล่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรลงไปให้อากาศโดยใช้แท่งแก้วกวงต่อกับสายให้อากาศจุ่มลงในขวดจนถึงก้นขวดใช้จุกสำลีปิดไว้บริเวณปากขวดให้แสงสว่างวันละแปดชั่วโมงทิ้งไว้ สามถึงสี่ วันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรานำน้ำแช่เนี่ยค่ะปริมาตรสามสิบมิลลิลิตรลงในจานแต่ละชุดการทดลองเพื่อสร้างไบโอฟิล์มเป็นเวลาสองชั่วโมงก่อนเริ่มดำเนินการทดลองนะคะ เมื่อครบเวลาสองชั่วโมงแล้วนะคะเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในจานแต่ละชุดการทดลองโดยจะเติมน้ำทะเลความเค็ม ยี่สิบห้าส่วนในพันปริมาตร สามสิบมิลลิลิตรต่อจานลงไปแทนที่น้ำแช่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำลูกหอยระยะเพติคูลิเจอร์ลงอนุบาลในแต่ละชุดการทดลองโดยใช้ความหนาแน่นลูกหอย สิบ ตัวต่อมิลลิลิตรหรือ สามร้อย ตัวต่อจานให้อาหารโดยใช้แพลงก์ต้นพืชชนิดไอโซ คีโต และเจต้าความหนาแน่น หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เซลล์ต่อมิลลิลิตรต่อมื้อ ให้วันละสองมื้อนะคะเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนกระทั่งไม่พบลูกหอยตะโกมกรามขาวระยะเพติคูลิเจอร์จนสิ้นสุดการทดลองนะคะในระหว่างนั้นที่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเราจะนับจำนวนลูกหอยที่ลงเกาะด้วยนะคะ ในช่วงระหว่างการทดลองเนี่ยค่ะอุณหภูมิในการทดลองจะอยู่ในช่วงที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสตลอดการทดลองค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ โดยเราจะถ่ายน้ำผ่านกระบอกกรองขนาดช่องตา สี่สิบห้า ไมโครเมตร ถ่ายน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะกรองลูกหอยที่ยังไม่ลงเกาะพื้นแยกออกมานะคะแล้วเราก็จะนับจำนวนลูกหอยที่ลงเกาะพื้นภายใต้กล้องจุลทรรศน์ชุดการทดลองที่ใช้แผ่น พี วี ซี เป็นวัสดุล่อนะคะเราจะนับจำนวนลูกหอยทั้งสองด้านรวมที่พื้นของจานเพาะเชื้อด้วย ในชุดการทดลองที่ใช้เปลือกหอยนะคะเราจะนับทุกชิ้นของเปลือกหอยรวมที่พื้นของจานเพาะเชื้อด้วยค่ะหลังจากนับจำนวนเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะนำวัสดุล่อและลูกหอยกลับลงจานเพาะเชื้อเดิมและเราก็เติมน้ำทะเลความเค็ม ยี่สิบห้า ส่วนในพันเป็นน้ำใหม่นะคะแล้วก็นำลูกหอยและวัสดุล่อกลับลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำข้อมูลมาคำนวณตามสูตรนะคะคือสูตรอัตราการลงเกาะคือจำนวนลูกหอยที่ลงเกาะหารด้วยจำนวนลูกหอยเริ่มต้นคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะเราจะวิเคราะห์อิทธิพลร่วมของปัจจัยทั้งสองแบบนะคะแบบจัดการสองทางแล้วก็เปรียบเทียบผลของปัจจัยในแต่ละกลุ่มชนิดวัสดุล่อแล้วก็กลุ่มการสร้างไบโอฟิล์มนะคะเปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยของอัตราการลงเกาะโดยวิธี ทู พี เอส เอส ดี นะคะโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติค่ะ ผลการศึกษานะคะ ลูกหอยตะโกมกรามขาว ลงเกาะพื้นจนหมดในระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ผลการวิเคราะห์ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเราจะพบว่า วัสดุล่อค่ะที่แตกต่างกันมีผลต่ออัตราการลงเกาะของลูกหอยนะคะโดยวัสดุล่อแบบเปลือกหอยเนี่ยให้ผลดีกว่าแบบแผ่น พี วี ซี แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ แล้วก็การสร้างไบโอฟิล์มที่แตกต่างกันนะคะก็มีผลต่ออัตราการลงเกาะของลูกหอยโดยการสร้างไบโอฟิล์มแบบแช่ในน้ำเนื้อเยื่อหอยสกัดเนี่ยให้ผลดีที่สุดแต่ไม่แตกต่างกันทางสถิติกับแบบแช่ในน้ำไดอะตอมนะคะ อิทธิพลร่วมของสองปัจจัยนี้นะคะเราพบว่าวัสดุล่อและการสร้างไบโอฟิล์มเนี่ยมีอิทธิพลร่วมกันต่ออัตราการลงเกาะของลูกหอยโดยการที่เราใช้เปลือกหอยเนี่ยเป็นวัสดุล่อแล้วนำไปสร้างไบโอฟิล์มแบบแช่ในน้ำเนื้อในเนื้อเยื่อหอยสกัดให้ผลดีที่สุดนะคะโดยให้อัตราการลงเกาะ เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ไม่แตกต่างกันทางสถิติกับการใช้เปลือกหอยเป็นวัสดุล่อแล้วนำไปสร้างแบบไบโอฟิล์มแบบแช่ในน้ำไดอะตอมซึ่งให้ผลอัตราการลงเกาะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะหลังจากที่ลูกหอยลงเกาะ สี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง เก้าสิบหก และ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ผลการทดลองในช่วงนี้นะคะให้ผลไปในแนวทางเดียวกันทั้งหมดนะคะโดยชนิดวัสดุล่อนะคะก็ ให้ผลเช่นเดียวกับที่เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือมีความแตกต่างกันมีผลต่ออัตรามีผล อัตราการลงเกาะเนี่ยแตกต่างกันโดยวัสดุล่อแบบเปลือกหอยให้ผลดีที่สุดนะคะดีกว่าแบบแผ่น พี วี ซี แล้วก็ การสร้างไบโอฟิล์มที่แตกต่างกันก็มีผลต่ออัตราการลงเกาะของลูกหอยโดยการสร้างแบบในน้ำเนื้อเยื่อหอยสกัดก็ให้ผลดีที่สุดแต่ไม่แตกต่างกันทางสถิติกับแบบแช่ในน้ำไดอะตอมเช่นเดียวกับที่เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ในส่วนของอิทธิพลร่วมกันของวัสดุล่อและการสร้างไบโอฟิล์มเนี่ยค่ะในช่วงเวลา สี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง เก้าสิบหก และ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะคะไม่มีอิทธิพลร่วมกันต่ออัตราการลงเกาะของลูกหอยนะคะ วิจารณ์ผลการศึกษาในครั้งนี้นะคะ ชนิดวัสดุล่อแบบเปลือกหอยร่วมกับการสร้างไบโอฟิล์มโดยแช่ในน้ำเนื้อเยื่อหอยสกัด มีอัตราการลงเกาะสูงที่สุดแตกต่างกับชุดการทดลองอื่นๆแต่ว่าไม่แตกต่างกับตากับลูกหอยตะโกมกำขาวที่ลงเกาะบนเปลือกหอยร่วมกับการสร้างไบโอฟิล์มโดยแช่ในน้ำไดอะตอม ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาของธัญรสและคิดนะคะ โดยที่เขาได้ทำการทดลองปรับสภาพวัสดุล่อให้เกิดไบโอฟิล์มโดยแช่ในน้ำไดอะตอมชนิดคีโตสลอสคาลซิทานนะคะ แล้วก็แช่ในน้ำเนื้อเยื่อสกัดจากหอยตะโกมกรามขาว แล้วก็มีการแช่ในน้ำทะเลสองชั่วโมงนะคะ โดยวิธีดังกล่าวเนี่ยค่ะ มีอิทธิพลต่อการลงเกาะของลูกหอยเช่นกันนะคะ โดยการปรับสภาพด้วย สร้างไบโอฟิล์มโดยแช่ในน้ำไดอะตอมชนิดคีโตเซลลอสคาซิทานเนี่ยและแช่ในน้ำเนื้อเยื่อหอยสกัดสามารถกระตุ้นการลงเกาะของลูกหอยได้อัตราการลงเกาะใกล้เคียงกัน และทั้งสองวิธีดีกว่าการแช่ในน้ำทะเลสองชั่วโมงค่ะ ผลการศึกษาในเรื่องของ การศึกษาครั้งนี้นะคะ ที่ชนิดวัสดุล่อแบบเปลือกหอยเนี่ยมีอัตราการลงเกาะเฉลี่ยของลูกหอยสูงกว่าแบบแผ่น พี วี ซี แสดงให้เห็นว่าเปลือกหอยซึ่งเป็นชิ้นขนาดเล็กและเรานำมาเกลี่ยให้เป็นแผ่นทำให้มีลักษณะพื้นผิวหยาบจะทำให้ลูกหอยตะกรมกำขาวนะคะมีอัตราการลงเกาะสูงกว่าแผ่น พี วี ซี ซึ่งมีลักษณะพื้นผิวเรียบ ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาของเดวกี้และอาลีนะคะ ซึ่งเขาได้ศึกษาอัตราการลงเกาะของลูกหอยนางรม หอยตะกรมกรามดำนะคะ ซึ่งจะมีค่าสูงสุดบนแผ่นพลาสติกที่มีเนื้อหยาบและมีค่าต่ำสุดบนแผ่นพลาสติกที่มีเนื้อเรียบนะคะ แล้วก็การศึกษา ข้อมูลอีกอย่างของเดวกี้และอาลีก็คือให้ข้อมูลว่าเปลือกหอยเนี่ยซึ่งมีสารประกอบแคลเซียมสูง เช่นแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมไฮดรอกไซด์ระดับของแคลเซียมไอออนที่มีมากก็สามารถกระตุ้นพฤติกรรมการลงเกาะของลูกหอยนางรมได้ดี ในส่วนของการศึกษานี้ในเรื่องของการสร้างไบโอฟิล์มโดยแช่ในน้ำเนื้อเยื่อหอยสกัดและแช่ในน้ำไดอะตอมนะคะทำให้อัตราการลงเกาะของลูกหอยไม่แตกต่างกันแต่ดีกว่าการสร้างไบโอฟิล์มโดยแช่ในน้ำทะเลและ พี วี ซี นะคะซึ่งสอดคล้องกับ รายงานการศึกษาของชวัฒน์นะคะว่าเนื้อเยื่อหอยสกัดเนี่ยจะมีสารฟีโรโมนที่พบอยู่ในของเหลวในตัวหอยซึ่งเป็นสื่อช่วยในการกระตุ้นให้ลูกหอยลงเกาะ นอกจากนี้นะคะรายงานการศึกษาของบิวแมนนะคะ ได้รายงานว่าไดอะตอม ชนิดแอมโฟราคอฟเฟียฟอร์มคอฟเฟียฟอร์มิกที่มีการดำรงชีวิตแบบยึดเกาะวัตถุบนท้องหนังนะคะเมื่อเขานำมานำเซลล์เนี่ยมาวิเคราะห์พบองค์ประกอบของคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนและเมื่อวิเคราะห์องค์ประกอบของโปรตีนเขาพบว่ามีกรดอะมิโนไทโรซีน ซึ่งพบในส่วนเท้าของหอยแมลงภู่ซึ่งหอยแมลงภู่เนี่ยก็เป็นหอยสองฝา เช่นเดียวกันกับหอยตะโกมกรามขาวนะคะก็เป็นไปได้ว่าหอยตะโกมกรามขาวก็จะมีกรดอะมิโนนี้เหมือนกันนะคะ ลูกหอยตะโกมกรามขาวนะคะในการศึกษานี้ค่ะพบว่า เขาตอบสนองต่อวัสดุและวัสดุล่อและไบโอฟิล์มมากที่สุดในช่วงระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีอัตราการลงเกาะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อใช้วัสดุล่อแบบเปลือกหอยร่วมกับการสร้างไบโอฟิล์มแบบแช่ในน้ำเนื้อเยื่อหอยสกัดนะคะและแช่ เปลือกหอยร่วมกับการสร้างไบโอฟิล์มแบบในน้ำไดอะตอมนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาของ กุศลวิทย์และเซตฮาเกนนะคะที่ทำการทดสอบเบื้องต้นพบว่าอัตราการลงเกาะของลูกหอยตะโกมกรามขาวมีค่าสูงสุดที่เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อเปรียบเทียบกับที่เวลา สิบสอง และ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ สรุปผลการศึกษาในครั้งนี้สรุปได้ว่าการผลิตหอยตะโกมกรามขาวตัวเดี่ยวโดยใช้วัสดุล่อต่างชนิดกันในช่วงการอนุบาลลูกหอยตะโกมกรามขาวระยะเพติพิเจอร์จนถึงระยะลงเกาะพื้นวัสดุล่อที่เหมาะสมกับการลงเกาะของลูกหอยตะโกมกรามขาวก็คือการใช้เปลือกหอยและการสร้างไบโอฟิล์มแบบแช่ในน้ำเนื้อเยื่อหอยสกัด จะทำให้ลูกหอยตะโกมขาวมีอัตราการลงเกาะสูงสุดและระยะเวลาที่ลูกหอยมีอัตราการลงเกาะสูงสุดก็คือที่เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ประโยชน์ของผลงานวิจัยในครั้งนี้ก็คือสามารถนำข้อมูลมาใช้ในการปฏิบัติงานการผลิตลูกพันธุ์หอยตะโกมกรามขาวได้จริงเพื่อเพิ่มอัตราการลงเกาะของลูกหอยตะโกมกรามขาวสูงขึ้นอีกทั้งลดต้นทุนและระยะเวลาในการอนุบาลนอกจากนี้ยังสามารถ ผลิตพันธุ์ลูกหอยได้จำนวนมากขึ้นเพื่อเพียงพอกับความต้องการของเกษตรกรค่ะ